สำรวจตัวเองสักนิดก่อนคิดเลี้ยงวัว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ช่องอาจารย์หนานต่อยจะพาทุกท่าน ชวนทุกท่านคิดพิจารณาตัวเองว่ามีคุณสมบัติครบ ห้า ข้อหรือไม่ก่อนที่จะตัดสินใจเลี้ยงวัวครับ
คุณสมบัติ ห้า ข้อที่คนเลี้ยงวัวต้องมีครับท่านผู้ชมครับ ผมใช้คำว่าต้องนะครับ ต้องมีนะครับ ขีดเส้นใต้ไว้เลยครับ ว่าใช้คำว่าต้องมีนะครับ คุณสมบัติข้อที่หนึ่งครับ คือมีทุนครับ ทุนในที่นี้หมายถึงทุนในการซื้อวัวนะครับ วัวตัวหนึ่งมีราคาแพงมากนะครับ ราคาวัวเนี่ยปัจจุบันมีราคาแพงมากกว่าในอดีตมากทีเดียวนะครับ อย่างคู่แม่ลูกคู่นี้ก็ปาไปเกือบ ห้าหมื่น นะครับ อย่างบาร์มันตัวนี้นะครับ อันนี้ยังอายุยังไม่ถึงขวบนะครับ ก็ปาไปเกือบ หกหมื่น แล้วครับ เห็นไหมครับ คู่เดียวราคาเป็นแสนแล้วครับ เพราะฉะนั้นคนเลี้ยงวัวต้องมีทุนในการซื้อวัว ไหนจะทุนในการทำคอกหรือโรงเรือนอีกนะครับ ท่านผู้ชมครับ คอกหรือโรงเรือนก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ต้องมีการลงทุนนะครับ อย่างของผมเนี่ยมือใหม่หรือเอ่อลงทุนใหม่ๆเนี่ยไม่อยากที่จะลงทุนเยอะนะครับ มีค่าใช้จ่ายสูงเนี่ยก็ต้องเซฟนะครับ โรงเรือนหรือคอกของผมก็ใช้อย่างประหยัดนะครับ ใช้วัสดุหรือไม้เก่าสังกะสีเก่ามาทำหลังคาจ้างช่างในหมู่บ้านมาทำให้นะครับ ก็ปาไปประมาณ สามหมื่น บาทได้เห็นไหมครับ ทุกอย่างก็ต้องใช้ทุนนะครับ ไหนจะทุนในเรื่องของการทำรางอาหารนะครับ รางน้ำอีกนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มีการลงทุนนะครับ ต้องมีทุนในการซื้ออาหารและหญ้าครับ วัวต้องกินหญ้า ต้องกินอาหารนะครับ ยิ่งเลี้ยงหลายตัวเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมครับ อาหารนี่เป็นลำรถลำรถเลยนะครับ หญ้าเป็นลำรถครับ มีเท่าไหร่ขนมาให้กินให้หมดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาด้วยการลงทุนครับ บางคนมีที่มีสวนมีแปลงหญ้าปลูกหญ้าก็ดีไปครับ แต่ก็ต้องลงทุนในการซื้อหญ้าปลูกหญ้านะครับ ไม่มีหญ้าก็ต้องมีการซื้ออาหารข้น อาหารหยาบ พวกฟาง พวกเปลือกข้าวโพด เห็นไหมครับ ก็มีการลงทุนนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีทุนในการบำรุงรักษาครับ วัวควายมีการเจ็บป่วยนะครับ เป็นธรรมดาครับ มีอยู่แล้วนะครับ ต้องมียารักษาโรคต่างๆอีก ไหนจะยาบำรุงนะครับ แร่ธาตุผง แร่ธาตุก้อน วิตามินก็ไม่ต้องให้ ต้องไม่ขาดนะครับ วัวจะอุดมสมบูรณ์นะครับ ถึงจะมีระบบสืบพันธุ์ที่ดีนะครับ มีนมเลี้ยงลูก เห็นไหมครับ และนี่ก็คือการลงทุน คุณสมบัติข้อที่หนึ่งต้องมีทุนนะครับ คุณสมบัติข้อที่สองครับ ต้องมีใจรักครับ ท่านผู้ชมครับ ความรักความชอบ ทำให้เราดูแลเอาใจใส่นะครับ ไม่รักไม่ชอบทำไม่ได้หรอกครับ เลี้ยงวัวเนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหาต่างๆตามมาอีกเยอะแยะมากมายครับ หากไม่มีใจนะครับ ไม่รักไม่ชอบเนี่ย ไม่นานก็เลิกครับ หลายคนหลายท่านเห็นคนอื่นเลี้ยงได้ดีมีกำไรขายได้กำไร ก็ทำตามครับ โดยที่ไม่รู้หรอกนะครับว่าเขามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง สุดท้ายไม่มีใจรัก ตัดใจขายขาดทุนครับ เห็นไหมครับ คุณสมบัติข้อที่สองต้องมีใจรักนะครับ คุณสมบัติข้อที่สามครับ คนเราเนี่ยต้องมีอีกนิสัยหนึ่งก็คือชอบแสวงหานะครับ คนเลี้ยงวัวต้องชอบแสวงหาใฝ่รู้ครับ แสวงหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงวัว พันธุ์วัว ชนิดของวัว ลักษณะวัวดี ลักษณะวัวเด่น วัวมีตำหนิเป็นยังไง ต้องแสวงหานะครับ ความรู้เหล่านี้ รวมถึงอาหาร โปรตีน ไขมัน วิตามิน ยาบำรุง การรักษาโรคเล็กๆน้อยๆ เราต้องแสวงหาความรู้ครับ ปัจจุบันเนี่ยความรู้มีให้หลายช่องทางครับ ทั้งจากอินเทอร์เน็ตนะครับ จากผู้รู้เอกสารตำราต่างๆ มีเยอะแยะมากมาย ต้องแสวงหาความรู้นะครับ แสวงหาความชำนาญ รู้แล้วต้องลงมือทำนะครับ ลงมือปฏิบัติจริงทำเองนะครับ อย่างฉีดยาเนี่ยแรกๆก็ไม่รู้หรอกครับ หลังจากนั้นเราผมเองเนี่ยลองทำเองสองครั้งสามครั้ง ตอนนี้เริ่มทำได้เห็นไหมครับ มันก็จะก่อให้เกิดความชำนาญนะครับ รู้แล้วต้องลงมือทำจนชำนาญนะครับ นอกจากแสวงหาความรู้แสวงหาความชำนาญแล้วต้องแสวงหาประสบการณ์ครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ อยู่คนเดียวเลี้ยงวัวคนเดียว ไม่มีพรรคไม่มีพวก ไม่คบหาสมาคมกับใครนะครับ ไม่ไปหาประสบการณ์ย่อมอยู่ในที่แคบๆ ความรู้ก็ไม่มีประสบการณ์ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคบหากับพ่อค้าแม่ค้านายฮ้อยนะครับ หรือผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขามีประสบการณ์ เสวนาจะพาลานัง อะ อะไรนะฮะ อเสวนาจะพาลานัง บัณฑิตานันจะเสวนา เห็นไหม เสวนากับบัณฑิตได้ความรู้ครับ หรือไปแสวงหาประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงจากตลาดนัดโคกระบือนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเรารู้ให้เท่าทันสถานการณ์ในยุคปัจจุบันว่าราคาวัวเป็นยังไง รอยขนาดนี้เท่าไหร่ คู่แม่ลูกราคาเป็นยังไงนะครับ เขาเล่นวัวแบบไหนกัน ซื้อขายวัวแบบไหนถึงจะ เอ่อ ซื้อง่ายขายคล่อง ต้องรู้นะครับ ประสบการณ์เหล่านี้สอนกันไม่ได้ครับ ต้องลงมือทำนะครับ ปฏิบัติการจริงนะครับ ถึงจะสร้างความแข็งแกร่งเป็นประสบการณ์ที่ดีให้กับเรานะครับ คุณสมบัติข้อที่สี่ครับ ของคนเลี้ยงวัวก็คือต้องสังเกตเป็นมีความรอบคอบนะครับ เพราะอะไร วัวมันพูดไม่ได้นะครับ สัตว์มันบอกไม่ได้ว่าฉันป่วยนะ ฉันหิวนะ ฉันไม่สบายนะ อย่างนี้เขาพูดไม่ได้ เราก็ต้องสังเกตนะครับ อาการเจ็บป่วยหรือโรคภัยไข้เจ็บของวัวมีอยู่แล้วแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ไหนเลี้ยงวัวตัวเมียก็ต้องสังเกตอีกว่าเอ้ยมันเป็นสัดหรือยังนะครับ จะผสมหรือยัง สิ่งต่างๆเหล่านี้คนเลี้ยงวัวต้องละเอียดรอบคอบ คุณสมบัติข้อที่ห้าครับ ต้องขยันและอดทนครับ ขยันอะไร ขยันแสวงหานะครับ หาอาหารนะครับ ขยันหาอาหาร ขยันหาความรู้นะครับ หน้าแล้งเนี่ย พวกฟาง พวกฝุ่น ใบถั่ว ต้นกล้วยนะครับ ต้องรู้ว่าแต่ละชนิดมีโปรตีนเท่าไหร่ วัวกินแล้วจะเป็นยังไง มันมีที่ไหน หาซื้อได้อย่างไร ขนส่งยังไง จัดเก็บยังไง ต้องขยันหาความรู้นะครับ และที่สำคัญต้องอดทนนะครับ ทนเหนื่อย โอ้โห เห็นไหมครับ เหนื่อย ทนร้อนนะครับ ทั้งเหนื่อย ทั้งร้อน ไม่ได้ไปเที่ยวเลยนะครับ ต้องอดทนนะครับ ทนไม่ได้ไปเที่ยว และที่สำคัญท่านผู้ชมครับ เราต้องทนได้ ก็คือทนรอกำไรและความสำเร็จครับ ถ้าเราทำทั้งห้าข้อได้ดังว่าเราก็จะพบกับกำไรที่สวยงาม ความสำเร็จที่รออยู่นะครับ ฝุ่นคลุ้งอย่างนี้ก็ต้องทนนะครับ ทั้งคันนะครับ ทั้งหายใจลำบากก็ต้องทนนะครับ ทนแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะครับ สรุปก็คือเราต้องมีคุณสมบัติ ห้า ข้อครับ มีทุน มีใจรัก ชอบแสวงหา ช่างสังเกตรอบคอบ และขยันอดทนนะครับ เราจะประสบความสำเร็จในที่สุดครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับสำรวจตัวเองแล้วหรือยังว่ามีคุณสมบัติครบทั้งห้าข้อแล้วหรือเปล่านะครับถ้าหากว่ามีครบทั้งห้าข้อแล้วท่านผู้ชมเลี้ยงวัวได้ครับจะได้ลดความเสี่ยงในการที่จะขาดทุนครับถ้าหากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ให้กดไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปกดแชร์เพื่อร่วมกันแบ่งปันให้กับสังคมและที่สำคัญนั้นกดติดตามครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสาระเด็ดๆที่ผมจะได้นำมาฝากทุกท่านในโอกาสต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ